เรียกได้ว่าตลาดแตกคุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงครับ กับการเปิดตัว POCO F หก Series มือถือรุ่นใหม่ที่คุ้มที่สุดณตอนนี้ โดยจุดเด่นก็จะเน้นไปที่ระบบของการเล่นเกมและระบายความร้อนครับ ที่ใช้เป็นชิปเซ็ตเรือธงอย่าง Snapdragon แปด S Gen สาม และ แปด Gen สอง และสเปคอื่นๆล่ะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเข้ามารับชมกันได้เลย ก็สวัสดีชาว Smartphone ทุกๆท่านด้วยนะครับผม เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยทาง Poco ได้มีการเปิดตัวมือถือ line up รุ่นใหม่นะครับอย่าง POCO F หก Series ซึ่งก็จะมีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะครับก็คือ POCO F หก และ POCO F หก Pro ซึ่งสเปคที่ปล่อยออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าสนใจสำหรับใครหลายๆคนนะครับรวมถึงราคาด้วย โดยณตอนนี้ทาง Official ของไทยนะครับก็ได้มีการจัดจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในแพลตฟอร์มร้านค้าออนไลน์นะครับเจ้าตัว POCO F หก เนี่ยจะไปอยู่ใน Lazada ส่วนเจ้าตัว POCO F หก Pro เนี่ยจะอยู่ใน Shopee หลังจากที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วหากใครสนใจสามารถกดซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ราคาของเจ้าตัว POCO F หก ธรรมดาก่อนครับ ความจุแรกเนี่ยแรมแปดกิก รอมสองร้อยห้าสิบหกกิกครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนอีกความจุหนึ่งครับแรมสิบสองกิก รอมห้าร้อยสิบสองกิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งราคานี้ก็ยังไม่ได้รวมโค้ดส่วนลดต่างๆอีกนะครับที่เราสามารถไปหาเก็บมาได้ โดยสีของตัวเครื่องเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันครับ คือ Black Green และ Titanium Color ขนาดหน้าจอของตัวนี้ให้มาที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับ ความละเอียดเนี่ยให้มาที่ หนึ่งจุดห้าเค ชนิดหน้าจอเป็นแบบ Flow AMOLED ค่า refresh rate ตัวนี้ให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ รองรับขอบเขตสีอยู่ที่ หกสิบแปด ล้านสี รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus รองรับ Dolby Vision แล้วก็ค่าความสว่างสูงสุดตัวนี้ให้มาที่ สองพันสี่ร้อย nits ส่วนการป้องกันของหน้าจอก็มีการเคลือบทับ หรือว่าครอบทับเนี่ยมาด้วยกระจก Corning Gorilla Glass Victus และในเรื่องของระบบปฏิบัติการครับ แน่นอนว่าทั้ง สอง รุ่นนี้รันมาด้วย Android สิบสี่ โดย HyperOS ชิปเซ็ตหรือว่า ซี พี ยู ครับ ตัวนี้ให้มาเป็น Snapdragon แปด S Gen สาม ค่า Clock Speed เนี่ยอยู่ที่ สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ตัวนี้เป็น Adreno เจ็ดสามห้า ในเรื่องของ Storage หรือว่าความจำครับ ขั้นต่ำสุดตัวนี้ให้แรมมาที่ แปด กิก เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ ส่วนรอมให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ ส่วนเรื่องของกล้องหลังตัวหลักจะใช้เซ็นเซอร์เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง โดยความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ เอฟ หนึ่งจุดห้าเก้า มีการกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้ แล้วก็บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide ครับ แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าตัวนี้ให้ความละเอียดมาที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลครับ เอฟ สองจุดสอง การถ่ายวิดีโอครับ ตัวนี้กล้องหลังให้มาที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate แบตเตอรี่ครับ ตัวนี้ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับมี Turbo Charging เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์ ซึ่งเขาก็ได้เคลมมาแล้วครับว่าชาร์จจากศูนย์จนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น ในเรื่องของการเชื่อมต่อครับแน่นอนว่าตัวนี้เป็นมือถือแบบ ห้าจี รองรับ Wi-Fi หก อี มี Bluetooth ห้าจุดสี่ แล้วก็สามารถใส่ได้ สอง นาโนซิม ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัม อื่นๆที่ส่งเข้ามานะครับตัวนี้ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอแล้วก็รองรับ Dolby Atmos รองรับ Hi-Res Audio แล้วก็ Hi-Res Wireless Audio การกันน้ำกันฝุ่นก็มีมาให้ครับตัวนี้อยู่ที่ ไอ พี หกสิบสี่ จากที่ฟังสเปคแล้วก็ราคามาเนี่ยใครที่กำเงินกำลังไปซื้อ POCO F หก เนี่ยน่าจะมีลังเลกันบ้างแล้วนะครับแล้วเจ้าตัว POCO F หก Pro ล่ะมีราคาไหนบ้าง โดยความจุแรกเนี่ยให้แรมมาที่ สิบสอง กิกครับรอมให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ความจุที่ สอง กับแรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และความจุสุดท้ายครับให้แรมมาที่ สิบหก กิก กับรอมถึง หนึ่ง เทราไบต์ ในราคาสุดคุ้มค่าครับ หนึ่งหมื่ มื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ก็เรียกได้ว่าความจุหนึ่งเทราไบต์เนี่ยจะเอามาโหลดเล่นเกมหรือมาถ่ายรูปเนี่ยคงได้ถึงชาติหน้าเลยมั้งครับ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆ โดยสีของตัวเครื่องที่มีวางจำหน่ายนะครับจะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกันคือ White และ Black ขนาดหน้าจอของตัวนี้ครับให้มาคล้ายๆกับรุ่นที่แล้วเลยคือ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว แต่ว่าความละเอียดตัวนี้ให้มาที่ ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus นะครับหรือว่า สอง เค ชนิดหน้าจอครับเป็นแบบ โฟร์ AMOLED ค่า refresh rate เนี่ยให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ขอบเขตสีรองรับที่ หกสิบแปด ล้านสี รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus รองรับ Dolby Vision ครับและค่าความสว่างสูงสุดตัวนี้ให้มาที่ สี่พัน nits แต่น่าเสียดายตรงที่ว่าผมได้ไปเช็คในหน้าเว็บสเปคของ Official นะครับเจ้า POCO F6 Pro เนี่ยไม่ได้มีการครอบทับหรือว่าการป้องกันจากกระจก Corning Gorilla Glass ใดๆเลยก็ถ้าหากว่ามีข้อมูลส่วนไหนที่ผิดพลาดเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะครับในเรื่องของระบบปฏิบัติการครับแน่นอนว่าตัวนี้ก็รันมาด้วย Android สิบสี่ โดย HyperOS ชิปเซตตัวนี้ครับให้เป็น Snapdragon แปด Gen สอง Clock Speed เนี่ยอยู่ที่ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ตัวนี้เป็น Adreno เจ็ดสี่ศูนย์ ความจุตัวนี้ขั้นต่ำก็ให้แรมมาที่ สิบสอง กิกครับเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ เหมือนกัน ส่วน ROM ก็ให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ เหมือนกัน ส่วนในเรื่องของกล้องหลังครับตัวนี้ให้เซ็นเซอร์มาแบบใหม่เป็น Light Fusion แปดร้อย โดยตัวเป็นหลักนะให้มาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ เอฟ หนึ่งจุดหก มีการกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้ บวกมาด้วยเลนส์ ultra wide ครับ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง และเลนส์สุดท้ายครับเป็นเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ ส่วนกล้องหน้าตัวนี้ให้มาที่ สิบหก ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอสูงสุดครับตัวนี้กล้องหลังให้มาสูงถึง แปด เค ยี่สิบสี่ frame rate ครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ทั่วไปเลย ส่วนแบตเตอรี่ครับตัวนี้ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เหมือนกันเลย แต่ว่าตัวนี้เป็น Hyper Charge นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ซึ่งเขาก็เคลมมาว่าชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในเวลา สิบเก้า นาทีเท่านั้นเอง การเชื่อมต่อครับตัวนี้เป็นมือถือแบบ ห้าจี แล้วก็ตัวนี้รองรับ Wi-Fi เจ็ด แล้วนะ มีบลูทูธ ห้าจุดสาม มาให้ แล้วก็สามารถใส่ได้สอง นาโนซิม ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้า กรัม อื่นๆที่เสริมเข้ามานะครับตัวนี้ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอรองรับ Dolby Atmos มี Hi-Res Audio แล้วก็ Hi-Res Wireless Audio ก็จากที่ฟังสเปคและราคาทั้งหมดมาเนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับอยากพูดคุยอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวถ้าผมว่างผมจะเข้ามาตอบและถ้าหากว่ามีเรื่องของราคาหรือว่าสเปคข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะครับหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้อีกอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกผมสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกัน